สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับสวัสดี เอฟ ซี YouTube ทั่วโลกนะครับ อ่า มาแล้วครับวันนี้ตามสัญญานะครับที่เราจะมาถ่ายพ่อใหญ่สิทธิ์นะครับหน้างานรถไถนะครับ วันนี้มาโดยเจ้าร้อยแปดนะครับ เฮ้ถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้วนะครับ โดยใช้หางสับใบนะครับถาวรฟาร์มนะครับ ถาวรยนต์นะครับโอ้โหขออภัยครับขออภัย <laughs> นี่ครับ ผมถาวรยนต์นะครับโอ้ ไอ้ดินยังแข็งนะครับดินที่ไม่มีความชื้นนะครับเนี่ยโอ้ ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้วครับ อือ ฝุ่นฝุ่นคุ้งๆกันไปเลยนะ อันนี้ก็ขึ้นบางเหียนร้อยแปดคู่ใจแล้วครับสำหรับพ่อเอสิทธิ์นะ <laughs> อ้าววนกลับมาวนกลับมาครับโอ้ฝุ่นคุ้งนะครับ เอ๊ ฝีมือระดับปรมาจารย์นะครับไม่ธรรมดาแล้วนะโอ้โห เอาเป็นการสับใบนะครับ โดยต้องการนะครับใบอ้อยนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินนะครับนี่ เอา ก็ขึ้นมาเนินเนี่ยเดินเดินไม่ไหวครับ เอฟ ซี นะ <laughs> ขึ้นเขานะครับนี่นะโอ้โห แล้วก็อยู่จุดกึ่งกลางนี่แหละนะ อ่า เอา ไถดันขึ้นเนินครับวันนี้ ไม่ขนามือเจ้าร้อยแปดนะครับเอา อือ ฝุ่นฝุ่นแล้วครับไถช่วงนี้นะอ่า มาตามนะครับมาตามที่เรา บอกกับ เอฟ ซี ไว้นะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะอ่า ในการมาประเดิมนะครับเปิดศักราชนะครับหน้างานไถนะครับ โอ้ดันขึ้นเนินแล้วโน่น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  ยีสิทธิ์พ่อยีสิทธิ์นะครับ ก็บีมือหนึ่งนะครับทีมงานไร่วิจิตรปัญญานะครับนี่นะโอ้โห เออโอ้ทำอย่างนี้ก็ไถได้เร็วนะครับ ถือว่าสุดจัดกันเลยนะอ่า อ่านหน้างานนี่ขาดพุดพัดพุดพัดเลยครับระดับระดับอาจารย์นะครับนี่นะ โอ้ ไปกลับก็สองนาทีนะครับนี่นะ เออถือว่าไถได้เร็วมากครับ นี่จังหวะไถลงเนินนี่ครับสบายสบายเลยนะ <laughs> อ่า เอา เอาเอา เป๋ใบอ้อยครับเป๋ใบอ้อยนะ ต้องกลับไปเลียกินใหม่แล้วครับเพราะว่าใบรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะ สำหรับตัวสับใบนะครับ ก็หลายปีแล้วครับตัวนี้นะผ่านตัวนี้นะโอ้สิบยี่สิบปีแล้วนะครับ นี่ ถือว่าสนองนโยบายภาครัฐเลยนะครับสำหรับเท่าแก่นี้นะครับ สำหรับทีมงานไร่วิจิตรปัญญานะ เวลาตัดอ้อยก็ไม่เผาแล้วครับ เวลาไถก็ไม่เผานะครับนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ โอ้ต้องยกนิ้วให้แหละครับ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ โอ้ การทำงานนะครับเออประมาณนี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า โอ้ไถวิ่งลงเขาสบายๆเลยนะ <laughs> โอ้ท่านเป็นที่ราบก็จะวิ่งตามให้อยู่ เอฟ ซี นะ อันนี้ดูไม่ไหวครับแบบนี้ไม่ไหวนะขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ล่องล่องหนึ่งนี่ได้เร็วนะครับ ดูมาดูจังหวะไถดันขึ้นเนินนะครับคราวนี้อ่าเมื่อกี้ไถลงเนินครับอ้าวโอ้ ไถขึ้นเนินหรือว่าไถลึกดีมากเลยนะครับนะอ่า เออโอ้โห เจ้าร้อยแปดนี่ดันสบายๆเลยครับนะโอ้โห เออ อืม โอ้โห ดูกันเพลินๆครับวันนี้นะ เออ ดินแข็งๆครับ โอ้ ช่วงนี้ครับช่วงหยุดนะ ช่วงหยุดปีใหม่นะครับพ่อใหญ่สิทธิ์ก็ไม่ได้หยุดละนะ <laughs> หลังจากลงจากบางเหียนรถคีบครับก็มาขึ้นเจ้าร้อยแปดต่อเลยนะคู่ใจนะครับ <laughs> พอจากเสร็จนี่ก็เริ่มตัดอ้อยต่อก็กลับคีบต่อแล้วครับนะ หลังจากคีบอ้อยเสร็จก็มาไถครับปีนี้เรียกว่าจะโละหลายแปลงนะครับสลับอ้อยนะอ่า ถ้าแปลงนี้ก็ถ้าปลูกก็ไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแปลงนี้นะมันอยู่เนินนะครับนี่นะ ถึงน้ำจะมามันก็ไม่แช่นะครับไม่ขังนะครับไม่ทำให้อ้อยเน่าอ้อยตายนะ เออ ถ้าแปลงไหนนะครับที่ลุ่มนะโอ้ รีบปลูกเลยครับถ้าแปลงไหนจะโละนะ รีบทำการไถทำการปลูกเลยครับในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวถึงหน้าฝนมานี่โอ้น้ำมานี่ครับอ้อยก็ไม่โตแล้วครับนะ ถ้ามันโตได้มันย่างป้องได้ประมาณสักสองสามป้องนี่ก็โอเคครับ ก็อ้อยก็ถือว่าโตอยู่นะครับ ถือว่ารอดนะ แต่ถ้าขึ้นมาเห็นแต่ยอดอย่างนี้ครับถ้าน้ำมาแช่ครับเรียบร้อยครับ อ้อยก็ไม่โตนะครับถึงไม่ตายก็ไม่โตนะครับแบบนั้นนะอ่าจนกว่าน้ำจะแห้งนะครับถึงจะโตนะครับ มันก็ไม่ทันตามเวลานะครับที่เราจะไปขายนะ ต้องคำนวณเวลาให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับในการปลูกอ้อยปีนี้นะครับ อย่างที่เราบอกในคลิปไลฟ์สดเมื่อคืนนี้แล้วนะอ่า เราจะย้ำให้กับ เอฟ ซี ทุกคลิปนะครับนะ เกี่ยวกับ การปลูกอ้อยนะครับการวางแผนการทำการเกษตรในปีนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ้อยนะครับพืชตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ ช่วงฤดู หว่านนะครับฤดูเพาะปลูกนะ ตอนไหนมีเครื่องหยอดก็หยอดไว้ก่อนนะครับสลับข้าวนะ ไหนหว่านก็รีบหว่านไว้นะครับ หว่านไว้เวลาข้าวมันเกิดขึ้นมาน้ำมามันก็จะได้โตขึ้นทันพอดีครับ ถ้าแปลงไหนปุ๊บหว่านปุ๊บน้ำมาแช่ครับเรียบร้อยครับ ข้าวไม่เกิดแน่นอนครับเน่าครับแบบนั้นครับ <laughs> นะครับเป็นประสบการณ์นะครับที่ผมเคยทำมานะครับเมื่อก่อนผมเคยไปทำอยู่ที่สารคามนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> จึงรู้นะครับรู้ปัญหานะครับแล้วก็สามารถมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ได้ฟังได้นะครับ เออ อ่ะมาดันมาโอ้ตรงนี้ใบเยอะครับใบเยอะ พอดีเจ้าสับใบมันรู้สึกว่าคมมันจะหมดแล้วนะครับ ประสิทธิภาพในการสับใบก็ลดลงนะครับนี่ อ่า โอ้สับขาดดีมากเลยนะครับเอา กระดาษใบหมดนะ โอ้ดูดูดูมันสับนะครับ ดูมันสับขาดเป็นอย่างนี้เลยนะครับนะโอ้โห นี่นี่มันขาดเป็นอย่างนี้เลยครับนะ เออโอ้โห ดูท่าแล้วแปลงนี้ก็น่าจะโละหมดแล้วครับนะ ก็ไถไถไปเป็นงานงานงานก่อนนะครับเพราะว่าไถยาวทีเดียวก็ไม่ไหวนะครับ อ่า โอ้ เราทำงานได้เร็วนะครับ อือโอ้เสียงเทอร์โบหอนดีมากเลยนะครับ เจ้าร้อยแปดนะ ดูดูซื้อซื้อดีเลยเลยอ้าว โอ้โห เออ นี่ประกาศด้วยเจ้าร้อยแปดนะครับปีนี้นะ ผานก็เป็นผานทางค่าย ลงกึงนะครับลงกึงถาวรนะถาวรยนต์นะครับ อ่า โอ้ วิ่งชิวๆเลยครับร้อยแปดในเรื่องพลังเหลือๆนะครับ ต้องเร่งสักเท่าไหร่เลยนะครับในการทำงานนะโอ้ อือหืออือหือดันไปแล้วขึ้นเนินไปแล้วนะครับ อ่าโอเคครับ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิบกว่านาทีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวตามต่อในคลิปต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์นะครับ ทางช่องของเราก็ขอขอบคุณมากๆนะครับนะใกล้จะถึง หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วครับวันนี้ก็เข้าไปที่แปดร้อยสี่สิบสองท่านแล้วนะครับ อ่า เอาไว้ถึง หนึ่งพัน นะครับเราก็ทำตามนะครับที่สัญญากับ เอฟ ซี ไว้นะครับคือแจกเสื้อร้อยตัวแรกนะครับอ่า ฎีกาก็ ให้รอถึงวันครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบอีกทีนะครับอ่ะ ขอขอบคุณครับนะในวาระนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ ปีเก่าก็สิ่งไหนไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับในกับปีเก่านะ สิ่งดีๆก็ให้เข้ามานะครับปีใหม่นะครับ ที่จะมาถึงครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ของเราทุกคนนะ อ่า ก็ขอให้เป็นปีทองนะครับปีทองสำหรับ เอฟ ซี ของช่องของเรานะครับทุกคนเลยนะปีนี้นะครับปีหน้านะอ่า ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับในหน้าที่การงานนะครับ อายุวันนะสุขภาระครับ ปฏิภาณคุณสารสมบัตินะครับพิพัฒนมงคลนะ พรอันใดเป็นพรอันเลิศพรอันใดที่เป็นประเสริฐนะครับให้อยู่กับ เอฟ ซี ทางช่องของเราทุกท่านทุกคนนะครับเอา อโรคยาปรมาลาภาครับ การไม่มีโรคเป็นลาภประเสริฐครับ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องของเรานะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่เป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ท่านหายเร็วๆนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ เอฟ ซี นะ ตามต่อในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ